จะไปนู่นเลยเหรอ ว่าหลุดเลยอ่ะ
เด็กไทยกับเด็กจีนเล่นอะไรกันเนาะ
ในกระเป๋ามันถึงก็มี รถแมคโครหน่อย
พูดไทยชัดแล้ว อะไรนะอังเปาอังเปาว่าอะไร ฮะ อยากกลับบ้าน ใช
ตำหม่กหน่อไม้กินแถบผักอีตูเนาะ
เออ
ใส่ผักอีตูใส่ใบ
อัน
เล่นกับเอิร์ธก่อน
มะกรูด
เที่ย
ไป
เอมมี่มา มกฝากไปให้ ยายอ้อว่าซั่นดอกอีตูหลายๆ
หมกดิ
เออ โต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 
หมกฝากไปให้ยายอ่อน้ำหมกละหนูเฮ็ดแนวน่ะต้นยังบ่บูดยาย
เอา
หนูเอาใส่ตู้เย็นเลยหมกแล้วก็ใส่ตู้เย็นยามมันก็เอาไปบ่บูด
เจอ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 
ใส่หน้ารถไป
มกแล้วก็ไปบัดนี้
นี่ยายใจยายใจ
มันสิรอเอาบ่มันสิมาจักมื้อ
เฮ้ย
จากบ่ให้ใส่อันนั้น
อันนี้เราเล่น
ตัวอะไรครับมันคืออะไร
ที่ โอ้
มาวันที่2
ลูกมันก็รอมัน
มันรอไปได้
แย่ อะไรเนี่ย เอารถ เอารถมาแล้ว รถหงายเลย
มันบ่ได้ห่างโดนแล้วเนาะ
เขา รถเป็นแบบนี้
หลายต่อบ่ปานใด
ตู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  โจ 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 คุณโจ โจ
ต้มบักบัวไปกินบ่
เพื่อนเพื่อน
คันมันเว้นกัน
แล้ว มาเล่นตรงนี้กันเถอะ
คัน เก็บมาคันเก็บหมู่บ้าน
มานี่ ดูโก ดูดู
เก็บหน่อยเดียวนึง ลาบปลาดุกไว้กินอยู่กับมัน
ผมสมา
ลาบแซ่บๆ
ยุงกัด โน่เบิด ยุงกัดหัวโน่เบิด
ยายบ่ไปเมื่อวานบ่นั่งตลอดเลย
ตามันเห็นมันนอนตะเว้นเพราะว่ามันบ่ได้นอนเว้นล่ะไอ้พากันง่วงนอนไอ้ยายก็ง่วงตาก็ง่วง
ทำอะไรครับ
แห้งกันเมื่อยกันเลยไล่เขา
โอ้ยเอิดจะขึ้น
นอนตะเว้นเมื่อย
แม่
ไม่
ทำอะไรเหรอ
ถ่ายคลิป
ฮะ
ถ่ายคลิปเอิร์ธครับ
โอ้กินนมเบิดตั้ง8กล่อง ไอ้
ผู้ชายอ่อนโยนเล่นตุ๊กตา
เบิดไปแล้วลังนึงได้ดิลังสองขวดถือว่าเนี่ย แต่ว่าโอ้ยซื้อนมวัวแดงมานำวะ มันกินนมวัวแดงนะ นมวัวแดงมันถูกเนาะลังเลยก็อร่อย บ้านอีสานบ้านนี้ เขาขายเป็นลัง
ช่วยด้วย
ฮะ ไปซื้อมาให้มันจักลังมันกินบ่ไหว มันกินบ่ไหว มันลืมซื้อนมวัวแดงมา ฝากกันให้มันกิน บ่ไหวเลย700นี่